สวัสดีครับพวกนี้แหละครับช่องเกษตรอีสานพื้นบ้านครับมื้อนี้ตอนเช้ามื้อนี้ก็ได้ลงมาสวนครับมามื้อนี้ผมก็จะได้มา เก็บหมากม่อนครับหรือว่าเป็นหมาก มันเบอรี่ภาษาไทยเอิ้นว่ามันเบอรี่ครับบ้านเฮาก็เอิ้นว่าหมากม่อนครับ ลูกม่อนนั่นแหละครับ ตอนนี้ผมก็ปลูกไว้นี่ก็ ปีสองปีครับตอนนี้เป็นหน่วยกระสุกครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาเฮ็ดเมนูเฮ็ด น้ำปั่นหมากม่อนครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มเก็บหมากม่อนเลยครับ ตอนนี้ก็เก็บหน่วยดำๆมันครับเนี่ยตัวนี้เริ่มสุกหลายแล้วครับเริ่มสุกหลายเริ่มโลนหลายแล้วครับตอนนี้เพราะว่าบ่ค่อยได้ลงมาสวนปานใดมื้อนี้ช่วงนี้บ่ค่อยได้มาครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บไปเฮ็ดน้ำปั่นครับมื้อนี้เมนูน้ำปั่นบักม่อนครับ
เพราะบ่ให้มันสุกเกินมันบ่แซ่บ เละ
เก็บเอาหน่วยสีดำๆแน่นี่แหละครับแดงแน่ดำแน่แต่ส่วนมากก็จะเป็นดำนะครับขันแดงๆกะเวลาเรากินมันก็จะออกรสเปรี้ยวเนาะครับ ที่หน่วยเพิ่นบ่ค่อยดกครับก็คือเก็บไปหลายรอบแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มจะเบิดแล้วครับ เริ่มจะเบิดแต่ว่ากะเพิ่นก็มีหน่วยใหม่เกิดมาใหม่เรื่อยครับ มีหน่วยใหม่เกิดมาเรื่อยๆครับแต่ว่าก็บ่ดกคืองวดแรกนะครับแต่ว่างวดแรกนี่โอ้ยดกแห้งครับ แต่ผมก็เก็บไปหลายเก็บไปขายหลายงวดแล้วล่ะครับไปกินแน่ขายแน่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็จะได้มาเฮ็ดเมนูน้ำปั่น ม่อนครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็ได้หลายเตือครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมก็จะไปเถียงครับเดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำปั่นครับ ตอนนี้ก็มาฮอดเสียงครับแต่มาขั้นตอนแรกนะครับเฮ็ดน้ำปั่นก็สิมี นี่ครับคือจะมีน้ำเชื่อมนะครับตัวนี้ต้มน้ำเชื่อมมาเรียบร้อยครับคือได้ลูกม่อนมาแล้วครับได้ลูกม่อนมาครับ มันเบอรี่ครับภาษาไทยเรียกน้ำมันเบอรี่ตอนมาก็มาล้างน้ำก่อนครับ อันนี้ก็คือล้างซะก่อนครับ ทำความสะอาดล้างออกก่อนเพราะว่า อาจจะมีฝุ่นมีหยังเกาะในหน่วยเพิ่นนะครับ ตอนนี้ก็ปิดขวดออกครับ เพราะแต่ว่าปั่นบ่ต้องปิดขวดก็ได้เพราะกรองเอาน้ำครับตัวนี้ ตัวนี้คือกรองเอาน้ำครับ ตอนนี้ก็จะใช้ โถปั่นครับอันนี้ ตอนนี้ได้ปักม่อนเข้าไปแล้วครับบาดนี้ได้ปักม่อนเข้าไปแล้วผมก็จะเติมน้ำครับ เติมน้ำเข้าไปแก้วหนึง ตอนนี้คือปั่นเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นกรองครับ จะกรองเอาแต่มี ตัวนี้จะเป็นกรองเอาเทน้ำเพิ่นนะครับบ่ให้เม็ดบ่ให้ตอนเพิ่นลงไปครับ มื้อนี้ก็มีเสียงเพลงพังครับแถวนี้ก็ถือว่าคือคืนดีครับแถวทุ่งนานี่ครับ
หายังคน
สอน โอ้ แนวกองหน่อย <laughs> ไม่ค่อยลง <laughs>
เปลือก
แนวกองถือว่าแนวกองปองหน่อยแห้งครับบ่ไหลเลย <laughs> บ่ค่อยไหล แนวกองทีโพดครับ <laughs> แนวกองทีโพดมันต้องเอาแนวกองห่างกว่านี้ครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเอาแนวกองมาบ่ถูก
<laughs> ออกทีละหยดทีละหยด
นะเอาส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวมามือใหม่จังเอาตัวกองห่างๆมาครับตัวนี้ถือว่า แนวกองทีโพดครับบ่ค่อยไหลเลย ขั้นตอนต่อไปตัวนี้ก็ได้น้ำปั่นมาแบบ 100% ครับตัวนี้คือบ่ได้ตอนนี้บ่ทันได้สมหยังครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็สิใส่น้ำเชื่อมครับน้ำเชื่อมนี่ก็สิมีบ่มีหยังหลายครับตัวนี้ก็สิมีน้ำตาลผมต้มน้ำตาลครับน้ำใบเตยใส่กัน2อย่างครับเพื่อความหวานนะครับเนาะ
โอ้ใส่หลายแท้
ส่ำนี้แล้วก็ เอาลืมน้ำแข็ง เดี๋ยวรอนี้แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมย่างไปน้ำแข็งอยู่รถก่อนครับเดี๋ยวถ่ายนี่แป๊บนึง ได้น้ำแข็งมาแล้วครับบาดนี้ ไปใส่น้ำแข็งเพื่อความเย็นครับ ตอนนี้ก็ถือว่า เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับนี่น้ำปั่น หมากม่อนครับหรือว่ามันเบอรี่ครับภาษาไทยเรียกว่ามันเบอรี่ครับแต่บ้านเฮาเรียกว่าหมากม่อนครับ หมากม่อนนี่ก็จะมีประโยชน์หลายอย่างเนาะครับเนาะหมากม่อนนี่มีประโยชน์หลายอย่างบ่ว่าจะเป็นน้ำปั่นเฮ็ดน้ำปั่นกินหรือว่าจะเฮ็ดเป็นแยมหมากม่อนก็ได้ครับหรือว่าจะกินแบบ สดๆก็ได้ครับถ้าเก็บมาก็ล้างน้ำก็ปิดขวดออกก็กินครับประโยชน์ของเพิ่นก็จะมีหลายอย่างอยู่ครับผมก็ จื่อบ่ค่อยได้ปานใดเนาะแต่ก็หลายมันก็หัวมีหลายอย่างอยู่ดอก สิเป็น ลดความดันครับลดความดันต่อต้านเซลล์มะเร็งครับก็จะมีประโยชน์ของเพิ่นหลายอยู่ครับผมก็จื่อบ่ได้ปานใดครับ แต่ว่ามามื้อนี้ผมก็สิ ลองเบิ่งครับว่ามันสิแซ่บส่ำใดครับแต่ว่าผมก็เคยกินแต่หน่วยสดเพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิลองชิมเบิ่งครับว่ารสชาติสิแซ่บจั่งใดครับ ถือว่าแซ่บใช้ได้เลยครับ แซ่บๆครับแซ่บถือว่าโอเคเลยครับ วิธีการกินเนาะครับเนาะกินกะเพิ่นประโยชน์กะ มีอยู่ครับแต่ว่า เฮากินซ้ำสมควรครับบ่แม่นว่าเก็บมาซ้ำพี่ก็กินเบิดซ้ำพี่ก็บ่ดีครับ เราต้องกินประมาณก็แม่นปั่นเฮ็ดน้ำปั่นกินกะ มื้อละ 2-3 แก้วครับคันคือกินเป็นหน่วยสิกะ เทื่อละ10หน่วย20หน่วยครับเราบ่ต้องกินหลายครับเพราะประโยชน์ของเพิ่นก็หลายแต่ว่าคันกิน เกินน่ะมันก็จะเป็นทำให้ท้องเสียเนาะครับบ่แม่นท้องเสียหรอกครับคือว่าถ่ายดูเพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆยาระบายนะครับ คือกินปุ๊บนี่คนบ่ค่อยถ่ายก็จะถ่ายครับถ่ายง่ายครับ หลังจากกินน้ำปั่นหรือว่าอันนี้แล้วผมก็จะพาไป เบิ่งวิธีการปลูกครับว่าปลูกจังไดครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งการปลูกครับ นี่ครับ ท่อนผมก็ตัดมาจังซี่ครับเนี่ย คือช่วงเพิ่นโลนใบเนาะครับเนาะเขาจะปลูกมันจะเป็นตาจังซี่ครับ มันจะเป็นตาออกคล้ายๆตามันนี่นะครับเขาตัดแบบท่อนมันนะครับเนาะ ตัดแบบท่อนมันเดี๋ยวผมจะพาไปปลูกวิธีการปลูกผมจะปลูกต้นหนึ่งให้เบิ่งก่อนครับ ตักน้ำก่อน นี่ครับมองปูครับ ไปทางนั้น วิธีการปลูกครับ บางคนก็จะได้ทอนพันธุ์มาบางคนก็อาจจะไปซ้ำใส่ถุงดำ ไปซ้ำใส่ถุงดำรดน้ำรดหยังก็ให้เป็นแตกห้าก่อนจังค่อยปลูกก็แล้วแต่ผู้จะปลูกไปเนาะครับแต่สำหรับผมครับผมเคยปลูก ที่ต้นที่ผมเก็บอยู่นั่นครับผมสั่งมาตัวนี้คือ พันธุ์ตัวนี้ครับมันจะเป็นหมากม่อน พันธุ์หมากดกครับบ่แม่นหมากม่อนพื้นบ้านกันเป็นหมากม่อนพื้นบ้านหมากมันสิบ่ค่อยดกครับก็มีหน่วยคือกันแต่ว่าหน่วยสิบ่ค่อยดกตัวนี้จะเป็นหมากม่อนพันธุ์หมากดกครับสั่งมาจากเชียงใหม่สั่งในเน็ตมาครับ ซื้อเข้ามากระท่อนซ้ำนี่ครับท่อนละ10 บาทครับซ้ำนี่ครับ ผมได้มาปุ๊บผมก็บ่ได้ซ้ำหยังครับคือผมปลูกแบบปลูกมันครับวิธีการปลูกของผมก็คือการปลูกมันนะครับ แต่ส่วนมาก ผมสิบ่ค่อยตั้งที่แรกผมซื้อมาผมตั้งลงสินะครับการตั้งลงจังซี่เสียบตั้งสิมันก็สิโป่งขึ้นบ่ค่อยหลายครับแต่ส่วนมากคือปลูกผมสิปลูกนอนๆจังซี่ครับ ปลูกเป็นนอนๆสิครับ เสียบนอนๆแนวนี้ครับ ปลูกง่ายครับหมากม่อนบ่ต้องเฮ็ดหยังยากครับซ้ำปลูกมันครับ ครับปลูกมันแบบใดก็ปลูกคล้ายๆปลูกมันนะครับแต่หมากม่อนนี่ จะเป็นนอนลงสิครับเอียงลงแนวนี้ครับ เสียบลงสิครับ เพราะว่าเวลามันโป่งขึ้นมาครับคันเฮานอนลงสิมันสิโป่งได้หลายตานะครับโป่งขึ้นมาตาที่ มันออกตามาเนี่ยคือสิโป่งขึ้นมาเบิดเลยครับ3 ตา4 ตาที่โป่งมานะครับ เสียบลงสิก็หดน้ำครับบัดนี้ ตัวนี้ก็เป็น เสร็จสิ้นครับแต่ว่า สุดสิ้นการปลูกหมากม่อนนะครับแต่ว่าคันดีอีหลีกะปลูกใหม่ๆสิกะหาหยังมาคุ้มไว้นะครับปลูกไว้เพราะว่าช่วงนี้แดดแห้งครับผมปลูกตัวนี้คือมันช่วงแดดหน้าแล้งครับ หน้าแล้งคันถ้าบ่คุ้มไว้ดินมันจะแห้งครับ ปลูกไว้จักหน่อยก็ดีครับ ปลูกไว้ยันมันแห้งครับยันดินแห้งครับ ข้อสำคัญคือจะให้ดินแห้งครับเฮาหดเรื่อยๆหดทุกมื้อนะครับเนาะหดให้ดินเป็นซุ่มแป๊บเดียวมันก็โป่งครับบ่ยากครับบักม่อนครับ ปลูกไว้ให้ดินซุ่มครับตัวนี้ ปลูกไว้ให้ดินซุ่มแต่ถ้าบ่ปลูกก็ดินแห้งเร็วครับหดน้ำแป๊บเดียวก็แห้งเพราะว่าดาวนี้มันหนาแล้งครับ ตอนนี้ก็คือ แล้วนะครับง่ายครับปลูกหมากม่อนครับ เฮากะคือไผมีหัวมีสวนจังซี่กะ พอปลูกไว้กินอยู่ครับเทื่อละ3ต้น4ต้นหรือว่าจะเอาปลูกไว้หลายๆไปขายก็ได้ครับคือส่วนมากที่ของผมปลูกอยู่นี่ก็3ต้น มันหมากดกๆมากก็กินบ่ทันผมก็เก็บไปขายครับ กะพอได้ขายอยู่ครับแต่ว่าขายดีบ่กะ บ่ดีครับก็พอขายได้นะครับเนาะก็พอขายได้อยู่ดอกมื้อละ100กว่าบาทก็ได้อยู่ครับผมเก็บไปขายผมก็เฮ็ด ไอ้ซื้อ กล่องมาผมก็ใส่กล่องผมก็เฮ็ดกล่องละ20 บาทครับก็ถือพอขายได้อยู่ครับมื้อละ100กว่าบาทครับ สุดท้ายนี้ก็จะได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ